เด้อมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง คนแขวงสะหวันนะเขต แถวบ้านนอกและแถวเมืองชุมพร แถวบ้านข้อยเพิ่นเว้าเลย ไปเพียง มึงมาเพียง มึงกินเพียง มึงมีเพียงกิน สุราก็มีแต่เพียง ไปซื้อเพียง เอาเพียง เฮ็ดเพียง มีแต่เพียงเพิ่นเว้าว่ากันเลย แล้วก็บอกเพียง มากรุงเทพนี่ แต่บ้านเดียวกันก็ยังว่าเพียง หลายคนนะ เออแถวเมืองชุมพร แถวเมือง นะ เมือง เมืองดงเห็นนะแถวเมืองอาสะพังทอง ก็บอกเพียงคือกันนะ แถวบ้านนอก เว้าเพียง ส่วนหลายเว้าเพียงหลาย จับเพียง จับเพียงนี่เพียงหลาย น้อยๆนี่ก็เพียงคือกัน ใครก็ว่าเพียงเพียง ความหมายของเพียงบ้านที่ขอยหลาย ผู้ใดบ่เชื่อไปเบิ่งเด้อ หรือว่าไป ไปอยู่โลดกับคนสะหวันนะเขตนี่เขาเฮ็ดงานนำกันแล้วเขาเว้ากันนะ เพียงเพียง <laughs> มาไทยยังเพียงเลย สิคับคับคาคาได้ถ้าเว้ากันนะ อืม อืม บ่มีหยังคำว่าเพียงบ้านข่อยหลายความหมาย อืม